สวัสดีครับผม สวัสดีครับ Family Farm Channel นะครับผม วันนี้เรามาติดตามโครงการรางวัดที่ดินนะครับ เป็นโครงการรถไฟนะครับเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับผมขณะนี้ได้เข้าสู่เขตอำเภอเวียงเชียงรุ้งแล้วนะครับผมตอนนี้กำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่สถานีหลักนะครับตอนนี้อยู่เขตด้านนอกก่อนถึงสถานีนะครับผม เจ้าหน้าที่ก็ได้พักนะครับ พักเที่ยงนะครับ หรือพักกินข้าวนะครับ ด้านหลังผมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าหลัก เขตเสาแดงนะครับผมครับเจ้าหน้าที่กำลังวางแผนนะครับ
ผมว่าเป็นล้อมอมไม่มั้งเป็นจักรวัดไม่มั้งเป็นจักร วัดแดง
แบ่งแยกครับ แบ่งแยก
แล้วเก็บไม่ได้เอาเสาปูนมาตั้งไว้เลย
บ่ได้ตั้งครับ
หายหมด
มันมีผมเวลาเขามาทำ
นะครับเจ้าหน้าที่ได้เริ่มลงพื้นที่นะครับ ผมตอนนี้นะครับจะไปทำการล้างวัดนะครับที่ดิน ในเขตของเจ้าของแม่ครับแม่เป็นเจ้าของที่นี่แต่
ปอ
อ๋อปอนั่นนะครับเจ้าของนี่นำไปแล้วครับ ตามไปดูนะครับ ไปดูหัวลักก่อนนะครับผม ร้อนมากนะครับผมอากาศนะครับตอนนี้3-4 วันมาแล้วครับ แดดแรงนะครับผม ครับเจ้าของนาก็ได้ทำการไถนานะครับ เริ่มจะลงนานะครับ ในปีนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ก็ได้มาทำการล้างวัดนะครับ จะเป็นเส้นของ รางรถไฟนะครับผมนี่ครับ จากนี่นะครับผม จากเสานี้นะครับ นี่ครับ เห็นเสาไกลๆนู่นไหมครับนู่นครับ นี่ครับผม นี่จะเป็นส่วนของรางรถไฟทางคู่นะครับ ของสถานีรถไฟนะครับ ส่วนสถานีอยู่ตรงนู่นครับ ก่อนถึงอำเภอนะครับผมนี่ครับด้านหน้านี่เองครับ หลังต้นไม้ยูคานะครับ ตรงไปนะครับผมก็จะเป็นสถานีแล้วนะครับ อีกเดี๋ยวก็น่าจะถึงสถานีนะครับผม ตอนนี้เจ้าหน้าที่นะครับ ได้ทำการ ตั้งขากล้องนะครับผมเพื่อล้างวัดที่ดิน ส่วนเขตที่ โดนเวรคืนนะครับ เจ้าของที่ก็มาดูนะครับ หมุดหลักนะครับ ครับแดดแรงนะครับ ร้อนมากนะครับผมเจ้าหน้าที่ครับ เจ้าหน้าที่เขาทำงานนะครับผม ให้เขาทำงาน เราก็ ไปรอดูตอนที่อยู่หน้าสถานีอีกทีนะครับ เพราะว่า เขตของเราก็โดนเวรคืนเหมือนกันนะครับผม แต่เราอยากรู้ว่าความคืบหน้าของโครงการนี้มันไปถึงไหนแล้วนะครับ บางคนก็บอกว่าเงียบนะครับผม แต่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าทำงานเต็มที่นะครับ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงของเทศกาลเพิ่งหมดไปนะครับ วันหยุด ก็เยอะนะครับผม แต่เจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งมือให้เต็มที่นะครับผมจะได้ส่งมอบให้กับ บริษัทผู้จัดสร้างโดยไวนะครับ ครับดูเจ้าหน้าที่นะครับ แต่ ยอมรับว่าแดดแรงมากนะครับ สุดจัดนะครับผม นี่ครับโครงการนะครับ โครงการรถไฟเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับ ขอให้ ผู้ที่ถูกเวนคืนนะครับ ได้ เงินเวนคืนอย่างสมน้ำสมเนื้อนะครับ เพื่อไปต่อได้นะครับ
นั่นนะแฟดอันนั้นนะ
ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีหลักแล้วนะครับ ผมอยู่กับเจ้าของที่ดินนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้มาถึงแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่าหลักการเวนคืนนะครับ ของสถานีหลักจะกว้างขนาดไหนนะครับ เป็นสถานีเวียงเชียงรุ้งนะครับ ผมณสถานีตรงนี้นะครับ ถือว่าใหญ่มากเลยนะครับ ครับเจ้าหน้าที่เริ่มทำงานแล้วนะครับ
ไอ้ระยะเปิ่นไทยที่ไทยมา
เจ้าของที่ดินนะครับ
มันประมาณ3 เมตร3 เมตร3 เมตรง่าย
ผมมีอยู่ต้นหลังมีอยู่ เพราะว่ามันมีรายการรางวัลตี
ประมาณการได้อย่างเดียว
เจ้าหน้าที่
คนหลังคน นะครับหลังคนตัดกันน้ำ หลัง ประมาณนั้นครับ นี่ก็หลังประมาณนั้นหลัง ป้าหลัง
ฝ่ายรังวัดที่ดินนะครับ
เป็นรักตีนได้รักตีนโคนนะอยู่ตามตีนตัวนะมันนั่นแหละ รัก
รัก เอาตอนรักกันนะครับรัก
ถ้ามีอันของคนนี้
มีกะ
มีเวลาที่ดีเอา แบบที่เปิ้นแบ่งแยกนำแดงเขาขอมา
อืม
มันจะมีระยะกี่เมตร ง่าย แปลงที่อย่างระยะ กี่เมตรนี่ส่งมาส่งมาส่งมา
เดินเดินเดินไปครับ
เออเส้นนั้นนะตรงไปเลย
อันนี้ของมาผมก็ไม่รู้เนาะ
เออขอมาถ่ายจากมันนะเนาะ
อ๋อ ไปเลย
จัดการคนเดียว
ไม่ใช่ไป
แน่ๆเดี๋ยวจัดการคนเดียว
นี่ครับหลักโฉนดนะครับ
เนี่ยของรัฐอีกบ้าง
ยังไง ให้เล็กกลางนั้น แต่เอากลางคณะเนี่ยเนาะ
จากนะครับ
นู่นครับ หลักทางเข้าสถานีนะครับ นี่คือส่วนหัวของสถานีนะครับผม นี่ครับบ้านหลังนี้ครับ ส่วนหลังนี้นะครับโดดมาทางหลังนะครับ นี่ครับ นั่นครับเห็นไหมครับ หลักขาวแดงนะครับ นี่ครับ ส่วนนี้เป็นส่วนหัวของสถานีนะครับผม นี่ครับเจ้าของที่นะครับที่ดินนะครับที่เป็นสถานีนะครับผม เจ้านี้
เดี๋ยวนี่แหมน้อยแหมแหมแปลง
จำนวน 2 ไร่นะครับกับอีก3 ตารางวานะครับ
มีสองอันแปลงครับมัน จะเป็นไงนะ
เจ้าหน้าที่บอกว่า
นั่นแปลงนั่น2 ไร่ไป
เป็นแปลงเป็นแปลงไปนะครับ
2 ไร่ ไป
ทีนี้เริ่มวัดหลักนะครับหลักหมุดนะครับ นี่ครับการติดตามโครงการนะครับรถไฟเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับณสถานที่ตรงนี้คือสถานี อำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับผมเป็นสถานี ขนาดกลางนะครับผม รองจากสถานีหลัก ที่จังหวัดเชียงรายนะครับสถานีหลักอยู่ในตัวอำเภอเมืองของจังหวัดเชียงรายเลยนะครับผม นี่ครับทั้งผืนนะครับผมนี่ครับ ตรงไปทางนู้นเลยนะครับ จาก สนามหลังสนามกีฬานะครับไปหาหลังอำเภอนะครับผม เสียดายนะครับเสียดายพื้นที่ตรงนี้นะครับนู่นครับพื้นที่ทำกินของชาวบ้านนะครับผม ก็ต้อง โดนเวรคืนนะครับและต้องหาที่อยู่ใหม่นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น ทวี เฮงลิสซิ่ง ร้านอาหารนะครับ ศรีสวัสดิ์นะครับผม ร้านขายของชำนะครับร้านทำป้ายนะครับ ร้านซ่อมรถนะครับผมคาแคร์และไดนาโมมีร้านขายสินค้าราคาถูกมีอะไรร้านอะไรอีกเยอะมากนะครับผม ชาวบ้านก็หวังว่าการเวนคืนครั้งนี้ ก็น่า จะให้เงิน เป็นที่พอใจไหมนะครับต้องรอดูนะครับผมเดือนหน้านะครับผมเดี๋ยวเราก็คงจะได้รู้กันแล้วนะครับผม นี่ครับ เรามาดูหลักเสานะครับ ทั้งด้านหน้าทั้งด้านข้างสถานีนะครับผม นี่ครับข้างสถานีนะครับ เสาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเขตเวนคืนของถนนแล้วนะครับผม นี่ครับ ด้านหน้าผมนะครับผม เป็น ส่วนของเวียนคืนของถนนนะครับจากถนนหลักครับเส้นหลักเข้ามานะครับผมแล้วโซนด้านซ้ายตรงนี้นะครับผม นี่ครับเป็นสถานีนะครับผม ยาวมานะครับ ยาวมาถึงตรงนี้เป็นหัวสถานีนะครับผมหัวสถานี ตรงไปนู่นนะครับนี่ครับตัดผ่าตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับตรงสนามกีฬากลางนะครับผม นี่ครับอู่ซ่อมรถนะครับ ร้านไดนาโมนะครับผม ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นตลาดนะครับผม เป็นตลาดนัดนะครับ ชาวบ้านได้มาขายของนะครับแต่โควิดนะครับ เลยต้องพักไปนะครับผม บริษัท ทวีเฮงนะครับ เฮงลิสซิ่งนะครับผม ร้านขายของนะครับผม มีห้องพักรายวันด้วยนะครับผมนี่ครับชาวบ้านนะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับหรือได้รับความเดือดร้อนนะครับ ต้องการค่าเวรคืนอย่างสมน้ำสมเนื้อนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับผม พี่ชายผมเองนะครับนี่ครับ <laughs> ครับ
สุดยอดแห่งความร้อนครับ
สุดยอดครับ นี่ครับหลัก อันนี้อีกเจ้าหนึ่งครับ
ฝั่งไหนเนาะ นี่ฝั่งซ้ายกะ
ครับฟังถนนครับ เจ้าหน้าที่นะครับ ปล่อยให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานไปนะครับผม เพื่อจะได้มีการเสียเวลาครับ ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวก็ จะมาสรุปผลนะครับผมของเจ้าหน้าที่นะครับผม แล้วจะเหลือตรงเขตที่เป็นของเขตของ ที่เป็นหมู่บ้านเป็นอาคารนะครับรอ ของกรมที่ดินแจ้งมาอีกทีนะครับให้เจ้าหน้าที่เขาลงรางวัดนะครับ ตอนนี้ก็ น่าจะแล้วเสร็จแล้วนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมในการ ติดตามโครงการ รถไฟเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับผมตอนนี้อยู่ที่สถานีเวียงเชียงรุ้งนะครับผมก็เป็นอันแล้วเสร็จนะครับผมของงานของเจ้าหน้าที่นะครับชุดนี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณ หน่วยงานของทางที่ดินนะครับผมได้มาทำการรังวัดนะครับผม แล้วก็เจ้าของสถานที่นะครับผมที่ดินแปลงนี้นะครับได้ให้เข้ากันทำการรังวัด ตอนนี้ก็ เย็นแล้วนะครับก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม